สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda Civic ตาโตนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ ราคา ห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ รถเครื่องดีเงียบๆ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนุ่มๆ ช่วงล่างแน่นๆ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะทุกท่าน ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบายเลยนะคะ รูปทรงสวยงามนะคะทุกท่าน Honda Civic ตาโต เป็นที่นิยมอยู่นะคะสำหรับวงการรถยนต์มือสองนะคะทุกท่าน สำหรับคันนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในสวยปกติสีภายนอกก็สวยนะคะ รอบนอกสีพอได้กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องไปทำใหม่ให้เปลืองเงินกันเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ออโต้นะคะ แอร์เย็นค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆเย็นมากๆนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบ กระจกไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ปกติครบทั้งสี่บานเลยนะคะทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่จังหวัดอุบลราชธานี เบอร์โทรติดต่อเจ้าของใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดหรือนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกับแอดมินได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ